เมตตา กับปราณี มีความหมายต่างกัน หรือเหมือนกันอย่างไร และอย่างไหน กำจัดวิตกอะไร ตอบ เมตตาหมายถึง ความรักใคร่หรือความดี ปราณีหมายถึง ความปรารถนา ให้ผู้อื่นพ้นจากความทุกข์ เข้าลักษณะแห่งกรุณา เมตตา กำจัดพยาบาทวิตก ปราณีกำจัด วิหิงสา วิตก